อันนี้คือบล็อกของไข่ต้มนะครับที่ใช้อยู่แล้วก็ตอนนี้มันเก่ามากๆแล้วนะครับลองดูสภาพสิครับรอยแท้ของอุ๋งอุ๋งนะฮะอันนี้คืออุ๋งแทะมานะครับแล้วก็สนิมสนิมรับประทานเรียบร้อยแล้วนะครับหรือ
สนิมแดก
สนิมแดกแล้วแล้วก็ อันนี้ก็รอยแท้ของอุ๋งนะครับซึ่งอุ๋งแท้หนักมากเลยแล้วก็บล็อกก็เก่า
นั่นนั่นนั่นที่จับที่จับ
มากๆที่จับที่จับนี่ที่จับจนหลุดจนพังไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้ modify เป็นเป็นดอกแป๊บนะครับ แล้วทีนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวเราจะไปซื้อบล็อกใหม่กันนะครับเพราะว่าบล็อกอันเนี้ยมันอายุไขมันเริ่มใกล้ๆแล้วใกล้ๆพังแล้วอีก แล้วก็มันก็เริ่มกรอบแล้วอีกนิดนึงเนี่ยหมาน่าจะพังออกมาได้นะครับจะเป็นอันตรายไปเดี๋ยววันนี้เราไปซื้อบล็อกกันไปพร้อมต้มพร้อมยังพร้อมยังอ่ะพร้อมขึ้นไป ไป
อ่ะพร้อมเข้าบล็อกเลยต้ม
พร้อมเข้าบล็อกเลย
<laughs>
ก่อนไปดูคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ไข่ต้มมากๆเลยนะครับ อืม
ต้ม เร็วๆแม่ร้อน
ไปไหมเนี่ยไปขึ้นรถเร็ว ไปขึ้นรถดีๆ เออ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถแล้วนะครับนี่ไข่ต้มอยู่นี่
มันเปลี่ยนที่ละ อะไรของตาเนี่ย
ตอนนี้นะฮะก็กำลังเดินทางไปซื้อบล็อกกันนะครับแต่ระหว่างเดินทางเนี่ยเดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงละกันเนาะ ว่าบล็อกอ่ะมันดียังไงนะครับทำไมต้องใช้ก็คือพูดง่ายๆมันคือบ้านหลังหนึ่งของน้องหมาเลยทีเดียวเราจะให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเลยก็ได้แบบกลางคืนนอนในบล็อกก็ได้เขาจะชอบอยู่ในที่ ที่ปิดที่ปิดเขาเรียกว่าอะไรถ้านอนเนี่ยมีกำแพงซ้ายขวาเนี่ยจะชอบมากแล้วก็ผมขอให้มีที่ปิดข้างบนนะ นึกออกไหมถ้าเกิดว่าใครสังเกตเนี่ยน้องหมาเนี่ยจะชอบเข้าไปนอนอยู่ใต้เตียง ใต้เตียงใต้ตู้ เหมือนบ้านเดียใช่ไหมใช่ไหมเดียเออเออเอออยู่แบบแบบเวลาหรือหรือกลัวฟ้าผ่าฟ้าร้องอย่างเงี้ยก็จะไปวิ่งอยู่ใต้เตียงนะครับบล็อกเนี่ยก็จะเป็นอันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยถ้าอยู่ในนี้แล้วก็เวลาที่ไปไหนนะครับอย่างเช่นผมพาไข่ต้มไปแข่งนะครับหรือว่าไปแสดงโฆษณานะฮะหรือว่าพาไข่ต้มไปเอ่อไปถ่ายงานตามที่ต่างๆก็จะมีบล็อกเป็นที่พักให้เขาเพราะว่าผมก็ต้องไปคุยกับผู้กำกับว่าเอ้ยผมจะต้องทำอะไรยังไงต่ออย่างเงี้ยนะครับก็เป็นที่พักของเขาคือได้พักทั้งคนและสุนัขด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องมาแบบคอยจับไข่ต้มอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยไข่ต้มอย่า
ใช่ใช่
ฉุดกระชากลากถูพ่อสิอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดินทางแล้วก็ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลือก box กันเนาะ ไอ้ต้มมาแล้วให้ให้ไข่ต้มพาทัวร์นะวันนี้
หลับแล้ว
แล้วเรียบร้อยเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวถึงแล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ และแล้วเราก็ถึงกันแล้วนะครับหลังจากที่เดินทางมาเนิ่นนานนะฮะตอนนี้นะครับไข่ต้มกำลังโลกมากเลยนะครับอยากได้บล็อกเป็นของตัวเองเหลือเกินต้มพร้อมยังอ่ะไปไปไปเข้าไปกันดูดิอ้าวนี่มันไม่ใช่ทางเข้านี่เต็ง
อ๋อเข้าทางนี้
เออเข้าทางนี้ไปไป
ไปต้มไป
ต้มมาของเล่นปะ เอาของเล่นปะ ไข่ต้มเอาของเล่นปะเอาของเล่นเหรอเอาของเล่นยืน ยืนก่อนเอาของเล่นใช่ไหมเอามานี่มา นี่มาทางนี้มาทางนี้ นี่มาทางนี้มานี่มานี่มานี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้มามาเร็วมาเร็ว อ่ะ ไอหยิบมาอันหนึ่ง อยากได้อันไหนหยิบมา เรามาดูกันนะครับทุกคนว่าไข่ต้มจะได้ของเล่นชิ้นไหนกลับบ้านนะครับ เอามาข้ามมาเอามาชิ้นหนึ่ง เอาไหนเอาข้ามมาเร็ว ซื้อให้อยากได้อันไหนข้ามมา มาอันเดียวอันเดียว เดียวบอกมันข้ามไปให้เดียวนะ
ต้มทำไมแม่ที่ออนไลน์อ่ะ
อ่ามัน ได้
ซื้ออันนี้เหรอ
ไหน เอาวันนี้เหรอ เอาลูกบอลลูกนี้
กูขับมาต้องไกลเอาแค่นี้เหรอต้ม
เอาลูกนี้นะโอเคไอ้ต้มเอาลูกนี้นะครับ อ๋อตรง
อ๋อมันจะเล็กกว่านี่
ไหนต้มยืนนี่
แต่ว่ามันโล่งใช่
ต้มยืนนึงอยู่เฉยอยู่เฉย อืม
อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดแล้วไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้คือของแบบนี้
ทำอะไรตะ
อ่ะต้มเข้าไปต้มเข้าไปเข้าไปเข้าไป อ่า
มันจะไม่เหมือนกัน
สีดำ
ต้มเอาอันนี้เหรอ ฮะ
เดินเข้าไปเอง ได้จริงด้วย
เออมันก็นอนได้นี่ชาว
อืม
คือใบนั้นมันจะใหญ่ไปไงอันนี้น่าจะซักได้ด้วย
คือปลอดโปร่ง น่าสนใจ
เฮ้ยดีว่ะ
น่าสนใจ ลองสะพาย ลองสะพายให้ดู อืม
เออดีว่ะ
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ได้ต้มมันก็จะนั่งเฉยๆไงเฉยๆต้ม
ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ ต่อไปก็เป็น แบบสีเขียว เดี๋ยวลองดูอีกแบบหนึ่ง ไปต้มขึ้นไป ต้มขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วไข่ต้ม
อ่ะแล้วไหนบล็อกอ่ะ
บล็อก ก็ปรากฏว่าวันนี้นะครับไปซื้อบล็อก
ไหนบล็อก
แต่ไม่ได้บล็อกนะครับได้อย่างอื่นมาแทนนะครับค่าความเสียหายของวันนี้เป็นเท่าไหร่ปะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลย
ให้ทุกคนทายกันก่อน
อ่าให้ทายกันก่อนนะฮะ
<laughs> พิมพ์เลย
หยุดคลิปแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะฮะ เท่าไหร่ปะปะ กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดู ค่าความเสียหายกันนะคะวันนี้ว่าเสียหายไปเท่าไหร่ ไหนเดียไปเสร็จอยู่ไหนมาแล้วนี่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 ทุกคนดูสิครับทุกคนดูสิครับไอ้ไข่ต้มดูดีไข่ต้มดูดีด
ไข่ต้มดูนะเดี๋ยวจะได้เบิก
ูดี นี่นะสี่พันสี่ร้อย สี่สิบเก้า โอ้โห ต้มเอาตังมา มาเร็วเอาตังมา
ไหนต้มขอตังค์
ไข่ต้มขอตังหน่อย เอาตังมาเร็วๆเอาตังมา
มีอะไรกันบ้างนะสี่พันเนี่ย
คือตอนแรกนะครับจะไปซื้อแค่บล็อกบล็อกอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไข่ต้มเนี่ยหยิบนู่นหยิบนี่มาเยอะเกินไปแล้วบล็อกก็ไม่ได้ด้วยแต่ได้สิ่งนี้มาแทนทาแดน แล้วก็ของอีกเยอะแยะมากมาย อ่ะเรามาดูนี่กันดีกว่านี่กระเป๋าสุดเจ๋งไม่ได้รีวิวนะแค่อยากจะเอามาอวดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคือแบบว่าใช้แทนบล็อกได้เลยอ่ะเพราะว่าตอนแรกผมว่าจะซื้อบล็อกใช่ปะเออแล้วทีนี้มาเห็นกระเป๋าก่อนเออกระเป๋ามันก็เจ๋งดีมีรูทั้งด้านหน้าด้านข้างเอ้ยด้านข้างด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยที่เจ๋งไม่กว่านั้นนะสามารถใส่พัดลมได้ด้วยนี่ให้ทุกคนดู
อวด
แทแดนพัดลมนะครับใส่เข้าไปกดเปิดจะดื้อแล้วใส่เข้าไปมันก็จะมีลมแบบพัดเข้าไปอ่ะทางเนี้ย
ใช่มันมันมีที่เกี่ยวด้วยนะคะไม่ต้องห่วงพัดลมมันล้มเลย
นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะตึ๊ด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  โบ๊ะเกี่ยวไว้อ่ะ ก็ปิดได้แล้วก็ทีนี้เวลาน้องจะไปเที่ยวใช่ปะเราก็แค่เปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เขาเข้าไปต้มมานี่พรีเซนเตอร์มานี่เร็วๆไปต้มเข้าไปลูกต้มเข้าไปลูกไปเข้าไปอ่าแต่ว่าเข้าไปได้ทีละตัว ต้มมานี่ก่อน ต้มมาช่วยกันหน่อย ไอ้ต้มเข้าไปก่อนต้มเข้าไปให้ยึดให้อ่าไปไปเข้าไป เข้าไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปิดนะครับใส่เข้าไป
ปลามาสองตัว
อ่าอ่าสองตัวมามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมอืม อืมอืม มันจะเยอะไปไหมอ่ะสองตัวแต่จริงๆแล้วก็คือเวลาเอาพาไปเที่ยวก็พาไปตัวเดียวพาไข่ต้มไปเที่ยวนะครับทุกคนโอเค
พาไปทำงาน
อ่าไปทำงาน ทำงานถ่ายละครถ่ายหนังยังไม่เคยถ่ายละคร <laughs> รอรอรอเขาเชิญมาอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับกดแชร์ไปให้ถึงผู้กำกับนะครับทุกคนแล้วทีนี้เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูกันนะฮะ เออ
เอาตัวเดียว
เดี๋ยวเอาตัวเดียวลูกตัวเดียว
มารับน้ำหนักได้ประมาณสิบโล
หูเอาไปก่อนหูหูหูไป อ่าตัวเดียวพอโอเคนี่ไข่ต้มอย่างนี้เห็นไหม
มันถือได้ด้วยนะถือเฮียฉิวหิ้วหิ้ว
คาเน เรื่องของเรื่องคือแอบแอบพาไปห้างเลย เออเออ เป็นไง
โอ้
เป็นไง
ย
เป็นไง
เจ๋งอ่ะตะ
ต้มกินไหม ไข่ต้มปะ
ต้ม
ไข่ต้มปะ
มันนั่งบื้ออยู่อ่ะอ่ะหันมาแล้วมันหันมาแล้ว
อ่า อ่าไหม
ต้ม อะไร
เรามาดูว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะฮะ อ่ะต้องมีบอกมา ไหนมีบอกมามีบอลมาข้ามมาข้ามมาเลยข้ามมาให้พ่อเอามาชิ้นหนึ่ง มาเลยได้อะไรมา นี่ ได้ลูกบอลนะครับคือลูกบอลอันนี้เรียกว่าลูกบอลอะไร
<laughs> ลูกบอลเทนนิส
ลูกบอลเทนนิสนะ
มันจะไม่มีเสียงปิ๊บปิ๊บมันจะเป็นแบบเทนนิสเลยเด้งๆเลย
แบบตันๆเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้นะฮะจะเรียกว่าชามพับได้
ใช่ ก็พกง่ายดี
ง่ายดี จะดึง
อันนี้เก้าสิบบาท
นี่เก้าสิบบาทแล้วก็ต่อไปจะเป็น
เอามาให้
อันใหม่
เมียเมียต้ม
ให้เมียต้มนะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยพังเรียบร้อยแล้วแล้วก็
แชมพูที่ต้มใช้อยู
แชมพู่ที่ต้มใช้อยู่นะครับมานี่มาตรงนี้อ่านี่นั่งนอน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 ไว้นอนไว้ นอนนอนนอนหงายด้วยปัง
เอ้
ปังนี่มาตรงนี้อ่ามาตรงนี้นอนไหนนอนนอนไว้นอนไว้นิ่งๆมานะเข้ามาเข้ามาหาต้มนะผมจะไม่พูดยี่ห้อนะเข้ามาหาต้มนะเดี๋ยวคลิปหน้านะจะพูดชื่อยี่ห้อให้นะครับ
ย
โอเคครับผมแล้วก็ นี่อันนี้ก็เป็นของเล่นไข่ต้มเหมือนกันนะครับไข่ต้มคาบมาไข่ต้มคาบมาไข่ต้มบอกว่าจะเอาอันนี้นะครับไหนมีอะไรอีกของเล่นอีกแล้วนะของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
อันนี้คอง
นะครับผมนะฮะผมอันนี้นะครับ สอกสักหัวลิ้นตัวเลย นี่ ก็จบคลิปนี้
หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้หมดยังอ่ะ
หมดยัง
ยังยังแต่
อ๋อ ชามน้ำไง
อาชามน้ำนี่ชามน้ำมาเดี๋ยวจะให้ดูชามน้ำนะครับทุกคน
ไปหยิบ อันนี้เป็นกระบอกที่สี่ของ เอ้ย กระบอกที่สามของไข่ต้มละ
กระบอกที่สามของไข่ต้มนะครับเพราะว่ากระบอกที่เหลือพังหมดแล้วนะครับเลยต้องซื้อใหม่ ซื้อใหม่
ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมารีวิวแยกให้เนาะ
ขายตอนนี้กด
อันนี้ให้ดูของ
ให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับทุกคนนะครับผมนะครับผมนะครับผม นี่เดี๋ยวใช้ให้ดู อย่างนี้ นี่นี่แล้วก็เราจะกินให้ดู คอย กิน คอย กิน คอย กิน ไอกินกินกินอ่ากินไม่แกล้งเลย <laughs> มีใครสงสารไข่ต้มกันมั้ง
โอ้ตา
มีมีคลิปตอนแบบสะพายต้มอยู่ที่ที่ห้างปะ
มีเดี๋ยวจะแอบสอดไว้
มีใช่ไหมมีใช่ปะ อ่า
ไปถ่ายท้ายคลิป
เดี๋ยวปิดคลิปด้วยการทายดีกว่านะครับว่าใครจะได้ม้าน้ำอันนี้ไปนะครับแล้วผมจะเอาเฉลยไว้ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะโยนนะครับม้าน้ำตัวนี้นะครับดูมาดูสิว่าใครจะได้นะครับพิมพ์ข้างล่างได้เลยนะครับคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าใครจะเป็นคนได้นะถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ตัวตัวที่ใส่อาร์มนะครับสีดำนะครับคือขนมปังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวตัวแก่นๆเนี่ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ จะชื่ออุ๋งอุ๋งนะครับแล้วก็ไข่ต้มมานี่สิต้มมานี่เราอ่ะต้มมาเอามาเอามาเอาโอ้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 
อ่ะ มาต้มมา
มาคอมเมนต์เลยนะฮะ ไข่ต้มอุ๋งอุ๋งหรือขนมปังจะได้ไปนะครับ อ่ะต้มพร้อมนะ อ่ะไป ทันไหมถ่ายทันไหม ทันไหม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอ้ยบ้านฉัน พังหมด เลอะหมด ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะยังไม่เฉลยนะครับว่าใครได้มาน้ำไปนะครับขอให้ทุกคนคอมเมนต์กันไว้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับในคลิปหน้าผมจะเฉลยนะครับว่าใครได้มาน้ำไปนะครับใครตอบถูกคนนั้น
เก่ง
เก่ง <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ่า ไปดูคลิปต้มท้ายคลิปนี้เลย บ๊ายบาย
โอเคโอเคโอเคเอามา อ๋อ อ๋อ มาไข่ต้มมาครับ นักทราบ เวลาเดินต้องขยับเลย
อย่างนั้นเหรอ แกงต้มนี่